บิ๊กโจ๊กเตรียมประสานป.ป.ง.ตามยึดทรัพย์บอยคนประสานงานจ่ายเงินตำรวจหลังพบมีทรัพย์สินไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาท ส่วนอดีตผู้บังคับการจังหวัดแห่งหนึ่งยังไม่ให้การขอส่งคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรภายใน 5 วัน เรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดช กามเดือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับ ตามรายงานนะครับของผู้สื่อข่าวโต๊ะอาชญากรรมไทย PBS นะฮะรายงานว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยหลังจากการสอบปากคำพลตำรวจตรีกอไก่นะซึ่งเป็นผู้บังคับการจังหวัดแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นผู้ต้องหาในคดีรีดทรัพย์ผู้ต้องหา 140 ล้านบาท โดยที่พลตำรวจตรีกอไก่นี้ยังไม่ได้ให้การใดๆกับพนักงานสอบสวน และก็จะขอส่งคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรในทุกประเด็นภายใน 5 วันนะครับโดยที่ขณะนี้นะครับมีตำรวจไปเกี่ยวข้องในคดีนี้แล้ว 10 นายครับมารายงานตัวแล้ว 9 นายเหลืออีก 1 นายก็คือพันตำรวจตรีพอพานครับซึ่งเป็นสารวัตรสอบสวนสภ.วังจันทร์จังหวัดระยอง โดยทั้งหมดที่มารายงานตัวพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหา 3 ข้อหาก็คือมาตรา 157 ละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ มาตรา 149 เรียกรับหรือว่ายอมรับทรัพย์สินหรือว่าประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือว่าผู้อื่นโดยไม่ชอบแล้วก็มาตรา 309 ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือว่าจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือว่าทรัพย์สินในจำนวนนี้นะครับยังมีตำรวจของกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอท.อยู่ 2 นายครับถูกแจ้ง 2 ข้อหาก็คือมาตรา 157 แล้วก็มาตรา 309 ครับแต่ว่าให้การปฏิเสธอยู่โดยอ้างว่าผู้ต้องหากล่าวหาใส่ร้ายแล้วก็ได้ไปแจ้งความกลับเอาไว้แล้วด้วยนะครับบิ๊กโจ๊กเนี่ยระบุว่าพันตำรวจตรีพอพานนะครับสนิทกับนายบอยนะซึ่งเป็นคนเจรจาเรื่องเงินสินบนที่จะมอบให้กับชุดจับกุมครับและขณะนี้คือว่าหลบหนีอยู่ที่ต่างประเทศนะ ขณะเดียวกันแล้ววันนี้นะครับจะมีการประสานกับสำนักงานป.ป.ง.เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายบอยครับแล้วก็ตามยึดทรัพย์สินบนที่พบว่ามีอยู่ไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาททั้งบ้านที่ดินเรือรถยนต์เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยพบแล้วกว่า 200-300 ล้านบาทเลยนะครับในเรื่องนี้นะครับพบว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกครับเนื่องจากว่าหลังจากที่มีการจับผู้ต้องหาไม่มีการส่งตัวไปยังสถานีตำรวจในท้องที่แต่กลับนำตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนที่ห้องทำงานของผู้บังคับการ ส่วนการออกหมายจับผู้ต้องหาก็พบว่ามีการไปขอศาลถอนหมายจับ หลังจากที่ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วโดยอ้างต่อศาลว่าสายลับให้ข้อมูลผู้ต้องหาผิดคนและหลังจากนี้เตรียมขยายผลจากผู้อื่นที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กฎหมายทุก3 14:05 น.จนถึงเวลา 15 น.เรามีรายการพิเศษว่าจักรวาลส่วยด้วยครับ จะมาเปิดโปงส่วยทุกรูปแบบที่เกิดขึ้น ในสังคมไทยในรูปแบบของการหาทางออกนะครับ